พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า เมื่อบรรดาทูตสวรรค์จากคนเลี้ยงแกะครับกลับสู่สวรรค์แล้วเขาเหล่านั้นจึงพูดกันว่า เราจงไปเมืองเบธเลเฮมกันเถิดจะได้เห็นเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงแจ้งให้เรารู้ เขาจึงรีบไป และพบพระนางมารีโยเซฟและพระกุมารซึ่งบรรทมอยู่ในรางหญ้า เมื่อคนเลี้ยงแกะเห็นก็เล่าเรื่องที่เขาได้ยินมาเกี่ยวกับพระกุมาร ทุกคนที่ได้ยินต่างประหลาดใจในเรื่องที่คนเลี้ยงแกะเล่าให้ฟัง ส่วนพระนางมารีทรงเก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในพระทัย และยังทรงคำนึงถึงอยู่ คนเลี้ยงแกะกลับไปโดยถวายพระพรและสรรเสริญพระเจ้าในเรื่องต่างๆที่พวกเขาได้ยินและได้เห็นตามที่ทูตสวรรค์บอกไว้ พระวาจาของพระเจ้า พระเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องเราก็ได้มาถึงวันฉลองคริสต์มาสแล้วนะ จริงเราก็ฉลองตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละนะ ตอนเช้านี้ก็เป็นวันที่ 25ก็เป็นวันฉลองคริสต์มาสนะตรงวันจริงๆนะ การฉลองคริสต์มาสก็เป็นการฉลอง การบังเกิดของพระเยซูเจ้านะเทศกาลคริสต์มาสก็จะสืบเนื่องกับต่อจาก กับปีใหม่เลยนะเพราะฉะนั้นเป็นเทศกาลที่ มีความยินดีนะชื่นชมยินดี โมเมนต์มุเจ้าดอกยินดีนะ คนที่แม้ไม่ใช่คริสตชนนะ ไม่รู้จักกับพระเจ้าก็ยินดีนะมวนน้ำเฮ้านะ มุเจ้าไปเบิงโลดน้ำเส้นทรันน้ำบิ๊กซี่น้ำโลตัสก็มีคริสต์มาสหมดนะ ดาวใหญ่กว่าพระเจ้าอีกนะต้นคริสต์มาสบอกก้อยนะเขาเห็นนะประดับประสันพุทธ เราก็ใหญ่กว่าพวกเรานะ เขารู้จักคริสต์มาสนะรู้จัก ชื่นชมยินดีโอกาสคริสต์มาสนะก่อนเราอีกนะเฮาท่านเฮ็ดนี่ยังเขาจัดการเรียบร้อยนะห้างใหญ่ๆนะเราไปดูได้นะที่เมืองอุบลหรือ แม้แต่ในเมืองใหญ่ๆนะก็จะมีจะเห็นนะ เพราะฉะนั้นแม้เขาไม่ใช่คริสตชนเขาไม่รู้จักพระเจ้าเขาก็รู้จักคริสต์มาสนะเพราะฉะนั้นเป็นเทศกาลแห่งความยินดีจริงๆสำหรับเราคริสตชนเทศกาลคริสต์มาสนี้ เรายินดีเพราะอะไร เรายินดีเพราะอย่างที่หนึ่ง เราได้รับของขวัญจากพระผู้เป็นเจ้า ของขวัญนั้นก็คือพระกุมาร พระผู้ไถ่ที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับเรา เราจึงยินดีได้ของขวัญยินดีนะ หากจักเป็นยินดีอีหลีบ่จักนะ <laughs> บางทีเราก็จะยินดีกับอย่างอื่นมากกว่านะ ยินดีกับได้จับสลากกับได้ม่วนได้เสื่อนทั้งนองนะก็บ่จักนะก็แล้วแต่เฮานะ แต่ว่าสำหรับคริสต์มาสแล้วความยินดีของเราจริงๆอยู่ที่พระเยซูเจ้าอยู่ที่พระกุมารเจ้านะไม่ได้อยู่ที่ซานตาคลอสไม่ได้อยู่ที่ดาวดาวก็มีส่วนนะหรือว่าอย่างอื่นต้นคริสต์มาสอะไรนะไม่เกี่ยวนะแต่ว่าความสุขของเราคริสเตียนคือการที่เราได้รับจากพระคริสต์จากองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระกุมารเจ้านี้และพระกุมารเจ้านี้เมื่อเสด็จมาบังเกิดก็จะเป็นผู้ให้นะ แก่เรา พระองค์จะให้คำสอน ที่สำคัญนะในการดำเนินชีวิตเพื่อเข้าสู่พระอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้าให้กับเราพระองค์จะให้พระวาจาทรงชีวิตให้กับเรา พระองค์จะให้แบบอย่าง ของการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าของพระเป็นเจ้าจริงๆนะ เป็นอย่างไร พระองค์จะให้แบบอย่างเหล่านี้การดำเนินชีวิตของพระองค์นั้นเป็นแบบเป็นอย่างให้กับเราคริสตชนและสุดท้ายพระองค์จะให้ชีวิตของพระองค์ เป็นค่าไถ่สำหรับเรา ไถ่บาปแทนเราพระองค์จะให้แม้กระทั่งชีวิตของพระองค์นะให้กับเราเพราะฉะนั้นนี่เราจึงยินดี เรายินดีที่พระเป็นเจ้าประทานแม้กระทั่งชีวิตของพระองค์เพื่อไถ่เราและเราได้รับความรอดพ้นโดยอาศัยพระกุมารเจ้าซึ่งบังเกิดแล้วก็จะสิ้นพระชนเพื่อไถ่บาปเรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็เทศกาลนี้จึงเราจึงยินดีเราจึงฉลองเราจึงชื่นชมยินดีเพราะเราได้รับก็เป็นธรรมดาของมนุษย์นะเมื่อเราได้รับอะไรเราก็มีความยินดีเนี่ยพระเจ้าได้รับของขวัญพระเจ้าก็ยินดีนั่นเอานั่นนี่เอานั่นเอานั่นเอานี่มาให้เฮา เฮาก็มีความยินดีนะมีความสุขนะพูดง่ายๆแต่อย่างไรก็ดีเทศกาลคริสต์มาสนั้นเราจะไม่หยุดอยู่ที่ความสุขของการได้รับ บ่แม่นว่าเฮาได้รับแล้วเฮาก็มีความสุขเฮาก็พอส่ำนั้นนะ มีแต่สิเอานะเอาแล้วก็มีความสุขนะ ว่า อันนี้ไม่ใช่จุดจบของความหมายของเทศกาลพระคริสตสมภพหรือเทศกาลคริสต์มาสแม้ว่าจุดสำคัญจะอยู่ที่ความสุขที่เราได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเราได้รับของขวัญพิเศษจาก องค์พระผู้เป็นเจ้านั่นคือพระกุมารเจ้า แต่เราก็ต้องเติบโตขึ้นอีกนะ ในความหมายหรือว่าจิตรมณ์ของเทศกาลคริสต์มาสนี้นั่นคือการให้ การให้นั่นก็เป็นเรื่องสำคัญนะ เป็นเรื่องที่องค์พระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดเป็นแบบอย่างให้กับเรานั่นคือให้การให้ก็มีความสุขเหมือนกัน ย่ามุเจ้าให้คนอื่น เราก็มีความสุขจากการให้เหมือนกันนะ เมื่อเราเห็นคนอื่นเขามีความยินดีเราก็มีความสุขนะ และสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องปลูกฝัง ให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราในครอบครัวของเราหรือว่าในกลุ่มคริสตชนของเรา นั่นคือเราต้องเป็นคริสตชนที่รู้จักให้ เราต้องเป็นกลุ่มคริสตชนที่ รู้จักแบ่งปันรู้จักให้คนอื่น ไม่ใช่มีแต่จะเอานะได้รับอย่างเดียวนะและเราต้องฝึกที่จะเป็นคนที่มีความสุขจากการให้ อันนี้แหละคือ จิตอารมณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งของเทศกาลคริสต์มาส เพราะว่าพระเยซูเจ้านี้เป็นผู้ให้ เราก็ต้องฝึกที่จะเป็นผู้ให้ด้วย เป็นผู้ให้แม้กระทั่งชีวิตของพระองค์เองนะในตอนสุดท้าย ชีวิตที่ตายบนไม้กางเขนนั้นพระองค์ให้เราเพราะฉะนั้นคริสตชนจะต้องเป็นผู้ ฝึกเป็นผู้ให้ด้วย คริสต์มาสปีนี้คุณพ่อก็นอนอยู่ที่บ้านนะฟังนะคุณยายบ้านประกาศนะเราก็ให้อยู่นะโมเมนต์เฮาบ่ให้นะ เราก็บริจาคโน่นบริจาคนี่กระเป๋าแน่อันนั้นอันนี้แน่ เราก็เป็นผู้ให้ก็แสดงว่าเราก็ เริ่มนะเราไม่ใช่เริ่มนะแต่เราก็ในชีวิตคริสตชนของเราคริสตชนหลายคนก็เป็นผู้ให้ ให้นั่นให้นี่นะบางทีไม่มีก็ให้เงินก็มีนะหรือให้แรงงานหรือให้สิ่งต่างๆเพื่อคนอื่นนะให้ความสุขกับคนอื่นนะและเราเองผู้ซึ่งเป็นผู้ให้เราก็มีความสุข มวลยินดีเหมือนกันนะและเป็นความสุขลึกๆที่เราได้ให้ได้แบ่งปัน แก่คนอื่นแก่เพื่อนพี่น้องของเราและเมื่อเราให้แล้วเราเห็นคนอื่นมีความสุขเราก็มีความสุขด้วย เป็นความสุขสองต่อ เวลาที่เราได้ให้เพราะฉะนั้นการให้ในเทศกาลคริสต์มาสนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกฝนและก็เจริญขึ้นนะในจิตอารมณ์ของเทศกาลนี้ เพราะว่าพระเยซูเจ้าพระเป็นเจ้าให้กับเรานะและพระเยซูเจ้านี้ก็เป็นผู้ให้ คำสอนให้แบบอย่างชีวิตและให้แม้กระทั่งชีวิตของตนเองนะของพระองค์เองให้กับเราเพราะฉะนั้นชีวิตคริสตชนของเราเราก็ต้องก้าวไปถึงจุดนั้นในความหมายของคริสต์มาสคือเราต้องเป็นผู้ให้ ให้แก่คนอื่นนะและเราก็ต้องฝึกที่จะมีความสุขกับการเป็นผู้ให้นะยินดีนะเมื่อเราได้ให้กับคนอื่นนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญด้วยนะของจิตรมณ์ของเทศกาลคริสต์มาสนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่คุณพ่ออยากให้เราได้คิดได้รำพึงได้ไตร่ตรองในโอกาสที่เราฉลองการบังเกิดของพระเยซูเจ้า ก็คือเรื่องของพระเยซูเจ้านะผู้ซึ่งบังเกิดมาอยู่ท่ามกลางเรา ชาวยิวในสมัยของพระเยซูเจ้านะเมื่อนักบุญยอห์น ออกเทศนาสั่งสอนนะเตรียมจิตเตรียมใจชาวยิวให้ต้อนรับ พระเมสสิยาต้อนรับพระผู้ไถ่ ชาวยิวหลายคนออกมา เตรียมจิตเตรียมใจนะรับพิธีล้างจากท่านนักบุญยอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนอยากสิเห็นพระเมสสิยาอยากจะเห็นพระผู้ไถ่อยากต้อนรับพระองค์ แต่เมื่อพระเยซูเจ้านะพระผู้ไถ่มาบังเกิดชาวยิวไม่มีใครต้อนรับ พระเยซูเจ้า ทุกคนปิดบ้านหมด นักบุญยอเซฟไม่มีที่พัก ไม่มีที่อยู่ต้องไปอยู่ในคอกสัตว์นะ แล้วก็ในคืนที่พระเยซูเจ้าพระกุมารเจ้าบังเกิดนั้น ไม่มีใครรู้จักมีแต่คนเลี้ยงแกะนะ ที่ได้เห็นที่ได้รู้ว่าพระกุมารเจ้าบังเกิดและได้ไปนมัสการพระกุมารเจ้านะเพราะฉะนั้นเราเองเราคริสตชนเหมือนกันนะ เราฉลองคริสต์มาสทุกปีเราเตรียมรับเสด็จพระเยซูเจ้าทุกปี แล้วเราเปิดใจของเราต้อนรับพระเยซูเจ้าให้มาบังเกิดในชีวิตในจิตในใจของเราหรือเปล่า หรือฉลองไปซื่อๆปีแล้วปีเล่าไปซื่อๆบอก พระเยซูเจ้ามาบังเกิดในชีวิตของเราไหม มาอยู่จริงๆในชีวิตของเราหรือเปล่าได้เกิดได้นอนในห้องอุ่นๆในหัวใจของเราหรือไม่หรือว่าพระเยซูเจ้าหนาวตายข้างนอกคือเก่านะในคอกสัตว์เหมือนเดิมทุกปีนะ ปีใดก็เกิดแต่ในคอกสัตว์ อยู่ในถ้ำเลี้ยงสัตว์ เอาให้ปีนี้มันเกิดให้พระองค์ได้เกิดในชีวิตของเราดูสักปีไหม เพื่อพระองค์จะได้ประทับอยู่ในชีวิตในครอบครัวของเราจริงๆชีวิตที่มีพระเยซูเจ้าชีวิตที่มีพระกุมารเจ้าอยู่กับเราอยู่ในครอบครัวของเราเราก็จะได้รับพรได้พระองค์ก็จะอวยพรพระองค์ก็จะช่วยเหลือเรานะเพราะฉะนั้นให้เราปีนี้นะอย่าสุพานไปซื่อๆได้ ปีนี้ให้พระเยซูเจ้าได้เกิดในใจของเรานะอย่าสุอยู่แต่ในถ้ำเลี้ยงสัตว์หลายนะให้อยู่ในใจในครอบครัวของเราบ้างเอาละขอฝากสิ่งเหล่านี้ไว้ให้เราได้คิดได้พิจารณาได้ไตร่ตรองในโอกาสที่เราสมโภชพระคริสตสมภพนี้นะการบังเกิดของพระเจ้าการที่พระพุทธเจ้าให้กับเรานั้นอย่างที่หนึ่งนะเราก็มีความสุขจากการได้รับนั่นแหละนะก็ไม่เป็นไรนะแต่เราต้อง พัฒนาจิตอารมณ์ของเทศกาลนี้ไปสู่การให้นะเราต้องรู้จักให้และมีความสุขในการได้ให้สิ่งของหรือว่าสิ่งอื่นๆแก่คนอื่นนะ ให้เราได้รู้จักให้นะรู้จักแบ่งปันให้แก่กันและกันนะประการต่อมาก็คือเราต้องเปิดจิตใจของเราเสมอเพื่อให้พระเยซูเจ้าพระกุมารได้บังเกิดในชีวิตของเรานะอย่าปล่อยให้พระองค์เกิดแต่ในคอกสัตว์ในถ้ำเลี้ยงสัตว์ทุกปีหลายนะให้เกิดในจิตใจของเราบ้างนะเพื่อพระองค์จะได้ประทับอยู่กับเราจริงและประทานพระพรแก่เราขอพระบิดาพระองค์ได้อวยพรเรา